ไหน วันนี้นะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองและตกหนักและต้องเฝ้าระวังพื้นที่ทางภาคกลางกรุงเทพมหานครยังมีฝนตก60%-70%ของพื้นที่นะคะและถามว่าปีนี้เสี่ยงท่วมถึงเมื่อไหร่นะคะต้องบอกว่าสิ้นฤดูฝนค่ะมาดูนะคะว่าตอนนี้นะคะไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครในขณะที่ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานะคะร่องฝนนั้นยังคงพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะคะและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ระยะนี้ร่องมรสุมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นร่องที่จะสามารถทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะของฝนตกหนักแต่ถ้าถามว่าความเสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมหนักน้ำท่วมใหญ่อย่างที่เราเคยเกิดครั้งที่ผ่านมามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะปัจจัยแรกได้แก่นะคะช่วงของเดือนกันยายนถึงตุลาคมเป็นช่วงที่เสี่ยงสูงน้ำท่วมมากที่สุดนะคะต่อมาค่ะถ้าเกิดว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านเข้ามาก็จะทำให้มีพายุต้องดูอีกทีและร่องฝนที่มีโอกาสเกิดขึ้นรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในเวลานี้นะคะก็ถือว่ายังมีกำลังแรงอยู่ค่ะและอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงถ้าวันนั้นฝนตกหนักนะคะมีน้ำทะเลหนุนสูงมีร่องฝนมาพาดผ่านภาคกลางพอดีเราก็อาจจะอ่วมได้อย่างที่เราเคยเห็นนะคะในจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะอย่างน้อยๆนะคะกทมปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและจังหวัดรอบนอกขอให้เฝ้าระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากนักวิชาการกำชับมาอย่างดีที่สุดเลยล่ะค่ะว่าปีนี้นะคะกันยาตุลาคมนี้เสี่ยงสูงมากที่สุดค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะแนวโน้มของสถานการณ์ฝนในแต่ละพื้นที่กันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างดิฉันอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าทำไมนะคะปีนี้เราถึงต้องเสี่ยงเยอะเนื่องจากว่านะคะนี่คือวันแมปนะคะที่หน่วยงานด้านน้ำเขาจัดทำขึ้นมานั่นพบว่าเดือนกันยายนสีเข้มสุดฝนจะไปหนักมากเลยนะคะพื้นที่ทางด้านของภาคอีสานนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะมีพื้นที่เสี่ยงสูงเป็นพิเศษถัดมาพอเดือนตุลาคมนะคะฝนจะเลื่อนลงมาพื้นที่ทางด้านของภาคกลางและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเดือนนี้ต้องจับตาแล้วล่ะค่ะถัดไปนะคะพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็เดือนธันวาคมจะเป็นช่วงที่มีฝนลดลงเนื่องจากว่าหมดฤดูกันไปแล้วนะคะการคาดการณ์สภาพอากาศในเฉพาะวันนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นไม่มีฝนตกหนักค่ะส่วนทางด้านของภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะคะขณะเดียวกันนะคะจะมีฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกมีฝนตก70%ของพื้นที่และตกหนักและภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่และมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักอยู่ค่ะมาดูภาพรวมฝนกันหน่อยค่ะว่าฝนที่ฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นภาคเหนือจะอยู่แถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพิษณุโลกนะคะรวมถึงพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะวันนี้ยังคงตกหนักแถวๆนครศรีธรรมราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะและอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกภาคกลางนะคะ คุณผู้ชมภาคกลางวันนี้นะคะ ยังเสี่ยงสูงอยู่ที่ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามค่ะ และภาคตะวันออกวันนี้แถวสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรี และจังหวัดตราดเฝ้าระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักด้วยนะคะ ส่วนที่ภาคใต้วันนี้นะคะ เยอะที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะ บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่นะคะ รวมถึงสตูลขอให้เฝ้าระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะ